นะพี่ๆ มันเกินไป พี่ๆ เมื่อวานบอกว่าใหม่ชาละวันไปยืมเงินป้าก้อย คือถึงขั้นป้าก้อยต้องออก อ๋อ ใส่หูฟังไปด้วยจ้ะพี่โห ถึงขั้นป้าก้อยต้องแบบว่า ออกมาพูดอะ คือแบบ หวีพูดแบบเนี้ยน้าแตเดือดร้อนนะ จริง ๆ เขาเดือดร้อน แล้วคือตอนนี้คือหวีก็พยายามเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เพราะว่า โอ้ หวีอาจจะคิดว่าแม่งเอ้ย กูอุตส่าห์อวยไอ้ อุตส่าห์อวยแต่กูอุตส่าห์อวยมึง แม่งมึงไม่พูดถึงกูเลย <laughs> อีหวีก็เลยเจ็บใจ สุดท้ายเป็นไงครับ ไอ้ปลากัดเปิดประเด็นนะครับ ใหม่ชาละวันคือกบสุภกิจ คือสุรชัย คือกูถามหน่อยกัด หวีมึงเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ย <laughs> สรุปว่าใหม่ชาละวันคือใคร ฮะ หวี เอาดีๆ ตอนนี้อีหวี <laughs> ไปอวยน้าแต น้าแตไม่เล่นด้วย ไปใส่ไฟเขาอีก โอ้ ตายแล้ว บอกว่าใหม่ชาละวันไป คือพยายามที่จะปั่นให้พี่ใหม่กับป้าก้อยทะเลาะกันไง จ้า พี่อ้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อ้อนะครับผม อีใหม่หัวละล้าน เออ พี่โห คือผมไปเที่ยวกับพี่โรสที่พัทยาตอนนั้น ก็ไปเจอกับพี่กบ พี่กบเขามีธุรกิจส่วนตัว แล้วก็รู้จักกับพี่หน้ากากขาว ขออนุญาตนะครับ พูดถึงเนาะ คือใครอีก อันนี้คือคำพูดแบบนี้เอามาจากไอ้ตะกรวด เอามาจากไอ้มืด ไอ้ดำกันดาร ไอ้ตำรวจเนี่ยนะ ไอ้ตำรวจ รปภ. นี่นะ <laughs> เออ คือ ไหวไหมหวี กูบอกแล้วว่ามึงมีเรื่องกับกูอ่ะ มันมีอิทธิพลต่อมึงมาก เพราะกูไม่ได้เริ่มก่อนมึง สนุกปากพูดไม่คิดคนอื่นเดือดร้อนอีกแล้ว ใช่ครับเนี่ย มันไม่ใช่ผมไปใส่ร้ายอีหวีนะพี่ๆ เอาอีห่านกับบักโอมมึงจะรับผิดชอบยังไงแบบนี้ เดี๋ยวอีห่านมันก็ออกมาออกโรงนะ ก็อย่างที่น้องหวีพูดนะคะทุกคน ใหม่ชาละวันก็ไปยืมเงินป้าก้อยจริงๆ นะคะทุกคน <laughs> แล้วคอยดูตัวอีห่านมันก็จะออกมาพูดอีลิ้นไก่สั้นเนี่ย แต่ละตัว ตอนนี้ไปจูบปากกับไอ้ปลากัดแล้วครับ มัน เออ ดูอีบิ เวลามันพูด โอ้ย กูเห็นปากมึงกูไม่อยากจะกินหอยจูบเลยจริงๆ นะ มึงทำเอาวงการหอยเชอรี่ขายไม่ออกเลยนะอีหวี เวลาพูดไปหาว่าเราหยาบคาย คือผมก็เป็นตัวตนของผมแบบนี้ แต่ผมไม่ได้หยาบคายกับทุกคน แล้วเรื่องเนี้ยผมไม่เป็นคนเริ่มก่อนพี่ๆ ไม่ใช่ว่าอุ๊ย ปิ๊บแป๊บนึงผมจะออกไปด่า แป๊บนึงผมจะออกไปด่า ผมมาเก็บ เก็บ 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 ผมมันไม่อยากจะไปยุ่งกับมันเลย พี่อ้วนสวัสดีครับพี่อ้วน พี่อ้วน กาแฟน้องเหลือ 34 โปร พี่โอเปิดบิลให้น้องละ 4 โปรพี่ๆ พี่อะไรนี่ขออีก 6 โปรได้ไหมอะ <laughs> เนี่ย <laughs> ไอ้ <laughs> อีห่าน พี่อ้วนขออีกหกโปร พี่อ้วนมาสั่น พี่ๆ ขออีกหกโปร เดี๋ยวแถมมะม่วงไปให้พี่ๆ จริงๆ พี่ๆ กาแฟหนึ่งแถมหนึ่ง 450 บาท แถมมะม่วงนะครับ ค่าส่ง 200 <laughs> หยอกหยอก เนี่ย ปากพาตุย จนป้าก้อยทนไม่ไหวครับ เขาต้องออกมาปกป้อง อันนี้ผมก็ อันเนี้ยผมไม่ได้ว่าเลียป้าก้อยหรือว่าเลียน้าแตนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราไม่เห็นด้วย โอเค แต่ผมจะแยกแยะเป็นประเด็นประเด็นไป แต่เรื่องเนี้ยไม่สมควรที่จะไปพูดถึงป้าก้อย เพราะเขาอยู่หลังบ้าน มะม่วงบูมอร่อยมากจ้าพี่โอ เดี๋ยวน้องส่งไปให้เด้อ บูมพี่กินยังไม่หมดเลยค่ะ แต่กินดีมากๆ พี่อ้วน กาแฟอยู่ได้ 2 ปีพี่ <laughs> พี่อ้วน โอ้ย ป้าก้อยบอกเลยนะ ป้าก้อย เอาแต่มะม่วงได้ไหม พี่อ้วน เอา มันต้องมีติดไม้ติดมือไปสักโปรสองโปรนะพี่นะ <laughs> หยอกหยอกพี่อ้วน พี่ต้อยก็แอบ พี่ต้อยสั่งห้าโปรแล้วครับ พี่ต้อยฮอลแลนด์นะครับ คือพี่อ้วนนี่เบาๆ แต่เจ็บนะ พี่โลตัสสวัสดีครับ ขอบคุณพี่โลตัสตุนไปแล้ว 170 โปรครับคนเดียว ประมาณ 70,000 ครับ พี่โลตัสตุนกาแฟไว้คนเดียวเลย กาแฟบูมเป็นกาแฟปราบเซียนจริงๆ นะพี่ๆ กินแล้วขี้ดีมาก เข้ามา เราไม่เคยที่อยากจะไปมีประเด็นกับพวกมันเลย ทั้งๆ ที่ผ่านมามันวิเคราะห์กฎหมายได้มั่วมาก เราก็ไม่อยากจะยุ่ง ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร ผมก็นับถือมันเป็นพี่สาวเนาะ นับถือสองจานเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่สาวพี่ชายอีกคนหนึ่งเหมือนกัน รวมกับอีหวีตุลกุย แต่วันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมาพาดพิงถึงเรา แล้วก็พอเราออกมาตอบโต้มันก็รู้สึกเสียหน้า แล้วมันไม่ยอมรับความผิดนะ ตอนนี้ผมบอกเลยนะ ถึงจุดอีหวีไปจูบปากกับไอ้กัดเรียบร้อยครับ ตามปกติอีหวีนะ เมื่อวานนะหวี กูจะบอกมึงให้นะ ถ้ามึงเป็นคนที่ไม่อยากจะเอาความสะใจจริงๆ ถ้าอยู่ภายใต้เหตุและผลจริงๆ นะ แล้วมึงอ้างว่าช่องของมึงเนี่ยนะ มีไอ้สองจาน แล้วมึงก็ยังไม่รู้ว่าไอ้สองจานนั้นมันเป็นนักกฎหมายจริงหรือเปล่า มึงก็ยังไม่รู้ถูกไหม กูเรียนนิติศาสตร์อีหวี กูเรียนนิติศาสตร์ กูเรียนกฎหมาย อันนี้กูจะบอกมึงให้ กูเรียนกฎหมาย มหาวิทยาลัยมหาสารคาม กูเรียนนิติศาสตร์มา กูทำไมจะไม่รู้ คำพูดของพวกมึงเนี่ยนะ มันไม่ใช่คำพูดของคนที่รู้กฎหมาย แล้วมึงนี่เอา ตายห่าแล้วไปใส่ร้ายป้าก้อยอีกแล้ว ทีนี้คือมันเป็นการปลุกปั่นให้พี่ใหม่เนี่ยไปโกรธป้าก้อย เขายืมเงินแล้วมันผิดตรงไหน ไอ้ยืมเงินไม่ได้ผิดครับพี่แอฟแอฟ แต่สิ่งที่มันเลวร้ายกว่านี้คือเขาไม่ได้ยืมเงินครับ แต่อีคนพูดนั้นมันผิดนะครับ น้องเมย์สวัสดีครับ พี่ๆ สวัสดีจ้า พี่ๆ ทักทายกันไปนะครับ ผมไม่เคยคิดว่า ช่องอีหวีมันจะมาถึงจุดนี้นะครับ หวีกับไอ้ปลากัดเนี่ยนะ เหมือนกับไอ้ปลากัด มึงเห็นไหมหวี ไอ้ปลากัดมันไม่รู้ว่าจะด่ากูยังไงแล้ว มันบอกว่ารถกูพงรถกูผ่อน เอา กูก็เอาเล่มรถกูมาตบหน้า กูเอาโฉนดที่ดินมาตบหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างกูซื้อเป็นมีชื่อเมีย ชื่อพ่อตาแม่ยายกูหมด กูไม่ยึดติดของนอกกาย เขาก็มาตบหน้า ไอ้ปลากัดก็โกรธกูอีก อ้าว เมื่อวานออกมาไลฟ์สดหาว่าพ่อตาแม่ยายไล่กูอีกแล้ว คือพี่ๆ มันอยากจะเอาชนะผมอะ พ่อตาแม่ยายเนี่ยเขารักผมมาก ผมบอกเลยพี่ๆ แต่สิ่งที่ผมออกไปอยู่ที่ร้านปลาหมึกน่ะ มันไม่ใช่ว่าผมไปอยู่ที่ร้านปลาหมึกถาวรนะพี่ๆ บางวันผมก็นอนบ้านครับ แต่ผมเป็นคนที่แบบว่าบางครั้งอ่ะ ผมต้องการความเป็นไพรเวท ต้องการความเป็นส่วนตัว บางครั้งอ่ะ เราอยู่ห่างกันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้เรารักกันมากขึ้น มันมีปัญหากันภายในครอบครัวทั้งหมดทุกครอบครัวนั่นแหละพี่ๆ แต่แม่ยายผมเนี่ยนะ ขอให้เอ่ยปากเถอะว่าผมอยากจะกินอะไรก็ทำให้ผมกินหมดนะครับ พ่อตาผมเหมือนกัน ตามใจลูกเขยทุกอย่างนะครับ พ่อตาผมแกก็ตามใจ แกก็รักอ่ะ คือแกก็รักผม คือแกไม่เคยห้ามผมเลยนะพี่ๆ นะครับ แกไม่เคยนู่นนี่นั่น แต่ผมอะตัดสินใจที่จะทำแบบนู้นแบบนี้เอง แกเคารพในการตัดสินใจของเราทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ปลากัด มึงไม่มีทางที่จะเอาชนะกูหรอก กูจะบอกให้นะ เงินค่าห้องอ่ะ พวกมึงยังได้ไปขอผู้หญิงกินเลย ไอ้แมงดา มึงจะเอาชนะกูได้ยังไง กูเห็นมึงไลฟ์กูละขำ <laughs> คือแล้วตอนนี้ครับ ตอนนี้เพิ่งหากันเจอนะครับ ระหว่างไอ้กัดกับอีหวีครับ ตอนนี้ครับ แต่งงานวันไหนบอกด้วยนะหวีนะ ศีลมันไม่ใช่ว่าศีลเสมอกัน มันไม่มีศีลพี่ๆ เพราะว่าอีหวีเนี่ยเขาพูดไปเรื่อยครับ เมื่อวานนี่ โอ้โห ผมเชื่อว่าเอฟซีหลายคนอึ้งนะครับ อึ้งในคำพูดของอีหวีนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินมานานแล้วนะคะ